โครงหลังคานะครับ โครงหลังคาสเปคของคุณลูกค้าหลังนี้ครับจะเป็นสเปคไซส์ L นะครับไซส์ L นะครับก็จะเป็นเหล็กหกคูณสองเนี่ยวิ่งเป็นกรอบนอกนะครับ ส่วนอาเสข้างในหลังรางน้ำเนี่ยก็จะใช้เป็นสี่คูณสองนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเหล็กจันทันนะครับ เหล็กจันทันของเราเนี่ยจะใช้เป็นสามคูณนิ้วครึ่งนะครับ แต่เราก็จะดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะใช้เป็นสเปคเหล็กอะไรนะครับ ขึ้นอยู่กับหน้างานด้วย ต่อมานะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นกันศาสตร์นะครับของคุณลูกค้าเนี่ยก็จะต่อเติมเป็นหลังคาตัว L เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกันศาสตร์ใช้เป็นหลังคาสเปคเดียวกับตัวโรงรถเลยนะครับ ก็จะเป็น Metal Sheet พี ยู Foam นะครับทองเรียบสีฟลอยนะครับหรือสีเงินนะครับ ครับผมสุขุมสอแสงทองการช่างนะครับ วันนี้เรามาพบกันที่หมู่บ้านพฤกษ์ลดาประชาอุทิศ เก้าสิบ หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูการต่อเติมของคุณลูกค้าหลังนี้กันนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้มาอัปเดตหน้างานความคืบหน้านะครับ ว่าอัปเดตหน้างานหลังนี้นะครับไปถึงไหนแล้ว แต่ว่าวันนี้นะครับเราได้ส่งมอบงานไปแล้ว แต่ว่าก็จะมีบางมุมนะครับที่อาจจะดูไม่สวย เพราะว่าทางคุณลูกค้าเนี่ยเขามีการต่อเติมเพิ่มขึ้นไปอีก อย่างเช่นว่า built-in นะครับแล้วก็จะมีการ จัดแต่งสวนอีกนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูกันว่านะครับทางคุณลูกค้าหลังนี้นะครับต่อเติมอะไรกันไปบ้างไปชมกันครับ มาตรงหน้าบ้านของเรานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโรงจอดรถหน้าบ้านนะครับ ของคุณลูกค้านะครับ หน้าบ้านจะต่อเติมเป็นหลังคาโรงจอดรถนะครับ แล้วก็จะมีการทำพื้นโรงรถใหม่นะครับ แล้วก็จะมีห้องอเนกประสงค์ที่จะต่อเติมอยู่ใต้บ้านนะครับ แล้วก็จะมีห้องประสงค์ด้านข้างขวามือของผมอีกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวในส่วนของหลังคาโรงรถก่อนนะครับ หลังคาโรงจอดรถนะครับ เดิมทีตรงนี้นะครับ ทางคุณลูกค้าเนี่ยได้ลงเสาเข็มใหม่นะครับ เป็นเสาเข็มไมโครพาย ไอ สิบแปด นะครับ หลังนี้นะครับของคุณลูกค้าเนี่ยจะตอกลึกลงไปประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ หน้าดินตรงนี้คือค่อนข้างอ่อนมากๆนะครับ ก็เลยตอกไปประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ท่อนเลยทีเดียวนะครับ ก็คือประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ และตรงนี้นะครับก็จะทำการปรับพื้นเทพื้นใหม่นะครับ แล้วก็จะปูกระเบื้องใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของโรงรถตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรง terrace เดิมของคุณลูกค้านะครับ มาต่อกันที่โครงหลังคานะครับ โครงหลังคาสเปคของคุณลูกค้าหลังนี้ครับจะเป็นสเปคไซส์ L นะครับ ไซส์ L นะครับก็จะเป็นเหล็กหกคูณสองเนี่ยวิ่งเป็นกรอบนอกนะครับ ส่วนอาเสข้างในหลังรางน้ำเนี่ยก็จะใช้เป็นสี่คูณสองนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเหล็กจันทันนะครับเหล็กจันทันของเราเนี่ยจะใช้เป็นสามคูณนิ้วครึ่งนะครับแต่เราก็จะดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะใช้เป็นสเปคเหล็กอะไรนะครับขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยนะครับแต่ว่าสเปคของเราเนี่ยก็จะใช้เป็นสามคูณนิ้วครึ่งขนาดมาตรฐานนะครับแล้วก็ตัวแปรนะครับเราก็จะวิ่งเป็นแปรคู่นะครับเพิ่มความสวยงามนะครับปกติเนี่ยก็จะเห็นบางหน้างานเนี่ยก็จะวิ่งเป็นแปรเดี่ยวกันเลยนะครับแต่ของเราเนี่ยจะใช้แปรคู่นะครับต่อมานะครับรางน้ำนะครับรางน้ำของเราเนี่ยจะใช้ขนาดอยู่ที่แปดนิ้วเลยนะครับตามที่ผมพูดไปในคลิปก่อนๆนะครับก็คือสเปคบริษัทเราเนี่ยเน้นให้ระบายน้ำดีนะครับเน้นใหญ่นะครับก็คือจะใช้แปดนิ้วเลยนะครับบางที่นะครับเขาก็จะใช้ประมาณหกนิ้วนะครับสี่นิ้วประมาณนี้นะครับต่อมานะครับท่อน้ำทิ้งนะครับของเราเนี่ยจะใช้สามนิ้วเลยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เสาแผงนะครับถัดมาเสาแผงของเราจะใช้เป็นสี่คูณสองข้างนอกนะครับสองเส้นอย่างนี้เลยแล้วก็ตัดด้วยนิ้วคูณนิ้วจะอยู่ข้างในนะครับเราก็จะดีไซน์ออกแบบนะครับก็คือจะใช้เหล็กสี่คูณสองเนี่ยก็คือตัดกันนะครับเพิ่มความสวยงามนะครับเสาแผงของเราเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับให้ทางคุณลูกค้าได้เลือกกันเลยนะครับตรงนี้นะครับเราก็จะทำปูนเนี่ยอมเสาไว้ให้ นะครับเพื่อที่ เวลาฝนตกเนี่ยนะครับเพื่อที่เวลาฝนตกนะครับหรือเวลาเราฉีดน้ำหรืออะไรเงี้ยครับเหล็กเนี่ยจะได้ไม่เป็นสนิมนะครับอันนี้นะครับก็จะป้องกันเกิดสนิมเนี่ยได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับในส่วนนี้นะครับถ้าทางคุณผู้ชมหรือทางคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่จะต่อเติมนะครับผมก็แนะนำให้ทำปูนอมเสาไว้อย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครกลัวเกะกะก็ไม่ต้องมีปูนอมเสาได้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็จะเกิดสนิมเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับต่อมานะครับ ไฟนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟกล่องเหลี่ยมสีดำนะครับอันนี้ก็คือจะให้เข้ากับตัวเหล็กเลยนะครับตัวเหล็กของเราก็จะเป็นสีดำนะครับกล่องเราก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับสวิตช์ไฟนะครับตรงนี้ ทางคุณลูกค้านะครับให้เปิดจากตัวบ้านก็คือใช้สวิตช์เดิมเลยนะครับตรงนี้ที่เห็นว่าไม่ตั้งเสาในเพราะว่าทางคุณลูกค้าของเราเนี่ยได้ลงเสาเข็มเป็นไมโครพายแล้วเราไม่จำเป็นต้องตั้งเสาในเลยนะครับเพราะว่าถ้าตั้งเสาในเนี่ยมันก็จะเกะกะนะครับแต่ว่าถ้าเราลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับผมแนะนำนะครับให้ตั้งเสาในด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เกิดปัญหาที่ว่าเวลาพื้นทรุดแล้วเนี่ยจะได้ไม่ดึงตัวบ้านลงนะครับหลังคาจะได้ไม่ดึงตัวบ้านลงนะครับต่อมานะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นกันศาสตร์นะครับของคุณลูกค้าเนี่ยก็จะต่อเติมเป็นหลังคาตัว L เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกันศาสตร์ใช้เป็นหลังคาสเปคเดียวกับตัวโรงรถเลยนะครับก็จะเป็น Metal Sheet พี ยู Foam นะครับทองเรียบสีฟลอยนะครับหรือสีเงินนะครับเป็นโชว์โครงสไตล์โมเดิร์นเลยนะครับรางน้ำก็จะใช้แปดนิ้วเหมือนกันนะครับก็คือจะระบายน้ำได้ดีทีเดียวนะครับในส่วนนี้นะครับที่เราไม่ได้ต่อท่อเป็น พี วี ซี นะครับเดี๋ยวทางคุณลูกค้าเนี่ยเขาจะใช้เป็นโซ่ชะลอน้ำแทนนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูในส่วนของห้องอเนกประสงค์ที่ต่อเติมอยู่ใต้โรงรถกันนะครับ มาต่อกันที่ห้องอเนกประสงค์นะครับที่ทางคุณลูกค้าได้ต่อเติมใหม่นะครับเดิมทีตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆเลยนะครับแล้วก็ประตูทางเข้าบ้านเนี่ยก็จะมีประตูหนึ่งนะครับเป็น พี วี ซี นะครับถ้าใครได้ดูคลิปก่อนๆเนี่ยก็จะมีประตู พี วี ซี นะครับตรงนี้นะครับแต่ทีนี้ทางคุณลูกค้าเนี่ยได้ก่อปิดไปนะครับก็เลยเป็นทำเป็นทางเข้าในส่วนตรงนี้แทนนะครับ อ่ะเข้ามาภายในนะครับ ตรงนี้เสียงอาจจะก้องนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับทางคุณลูกค้าก็ได้ก่อผนังมาแถวหนึ่งในก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็จะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ก็คืออาจจะเป็นแบบว่าห้องเก็บของหรืออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะทำฝ้าใหม่นะครับแล้วก็จะติดไฟฝังฝ้าเนี่ยอยู่ที่สามจุด แล้วก็จะมีปลั๊กอเนกประสงค์เนี่ยประมาณจุดหนึ่งก็คือปลั๊กเดิมของทางคุณลูกค้านั่นเองนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของเราก็จะไม่ได้รื้อทิ้งนะครับแล้วก็เราจะทำการปูกระเบื้องใหม่นะครับในส่วนตรงนี้เราก็จะติดตั้งประตูสไลด์นะครับหนึ่งชุดนะครับก็คือจะเป็นเฟรมสีขาวนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวตัดแสงนะครับมีมุ้งลวดให้หนึ่งชุดนะครับตรงนี้ก็จะกันยุงกันแมลงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องอเนกประสงค์อีกด้านหนึ่งนะครับ มาในส่วนของห้องอเนกประสงค์ด้านข้างบ้านของคุณลูกค้านะครับที่ต่อเติมใหม่นะครับจะเห็นได้ว่านะครับเดิมทีเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆเลยนะครับและทางคุณลูกค้าเนี่ยได้ต่อเติมขึ้นมาใหม่ก็คือทางคุณลูกค้าเนี่ย request มาว่าอยากให้พื้นห้องอเนกประสงค์ที่ต่อเติมเนี่ยเท่ากับพื้นในตัวบ้านนะครับเราก็จึงต้องเทพื้นเนี่ยค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้วัดไปแล้วนะครับว่าสูงความสูงเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมวัดให้ใหม่นะครับก็ประมาณตีไปประมาณจบกระเบื้องเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าเซนนะครับแต่ว่าที่ผมไม่ทำบันไดเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวทางคุณลูกค้าเนี่ยเขาจะให้ช่างบิวเนี่ยมาทำบันไดให้ใหม่นะครับในส่วนของการต่อเติมของเราเนี่ยได้เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ terrace ตรงนี้นะครับเดี๋ยวทางคุณลูกค้าเนี่ยก็จะ ให้ช่าง built-in เนี่ยเข้ามาปูกระเบื้องพื้นใหม่นะครับทำพื้นใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของผนังนะครับที่ยังไม่เรียบร้อยเนี่ยที่ผมได้พูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทางคุณลูกค้าเนี่ยเขาจะทาสี ทาสีตัวบ้านใหม่ทั้งหลังเลยนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะขอพูดนะครับในส่วนของการต่อเติมโครงสร้างหน่อยนะครับก็คือโครงสร้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีต พี ยู โฟมนะครับข้างในเนี่ยของเราเนี่ยจะมีฝ้าฉาบเรียบนะครับแต่ว่าข้างนอกเนี่ยทางคุณลูกค้าเนี่ย request มาว่าอยากได้เป็นในส่วนของโชว์โครงนะครับสไตล์แบบ modern นะครับให้เหมือนกับตัวของโรงรถนะครับตรงนี้นะครับเราก็จะมีแขนค้ำแผงนะครับสองชุดนะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเสาแผงนะครับสี่คูณสองนะครับสองเส้นจะอยู่ข้างนอกแล้วก็เหล็กนิ้วคูณนิ้วสองเส้นจะอยู่ข้างในนะครับจะคล้ายๆกับเสาหลังคาโรงจอดรถเลยนะครับที่เป็นเสาแผงนะครับแต่แค่ว่าไม่มีเหล็กนิ้วคูณนิ้วเนี่ยห้าเส้นนะครับเราจะใช้เป็นแค่สองเส้นเพราะว่าถ้าเราใช้ห้าเส้นเลยเนี่ยมันจะไม่สวยงามนะครับตรงนี้นะครับเราก็จะมีไฟนะครับแสงสว่างหน้า ห้องอเนกประสงค์เนี่ยให้ หนึ่ง จุดนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้เข้ามาอยู่กันที่ห้องอเนกประสงค์ที่ต่อเติมใหม่ของทางคุณลูกค้ากันแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ห้องเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ ก็คือนะครับห้องเนี่ยจะถูก fix มาจากตัวบ้านเดิมของทางคุณลูกค้านะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวบ้านเดิมของทางคุณลูกค้าเนี่ยถูกบังคับมาด้วยหลังคาที่ค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็บวกกับพื้นเนี่ยที่ทางคุณลูกค้าเนี่ยได้แจ้งกับทางเราว่าอยากให้เสมอกับตัวบ้านนะครับ ก็เลยทำให้ห้องอเนกประสงค์ในส่วนนี้นะครับค่อนข้างต่ำ นะครับ แต่ว่าทางคุณลูกค้าเนี่ยก็ยอมรับได้ในส่วนนี้ไปนะครับ มาในส่วนต่อเติมของเรานะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งไปเลยนะครับ ก็จะเป็นหลังคา Metal Sheet พี ยู Foam นะครับ แล้วก็บวก แล้วก็เราก็จะปิดด้วยฝ้าฉาบเรียบนะครับ ไฟนะครับเราก็จะให้ สี่ จุดนะครับ อันนี้ทางคุณลูกค้าก็สามารถ request มาได้นะครับ ว่าอยากได้ไฟทั้งหมดกี่จุดนะครับ ในส่วนนี้นะครับของเราเนี่ยก็จะเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของทางช่าง built-in นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวในการต่อเติมนะครับ หลังคาโรงจอดรถนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของห้องอเนกประสงค์นะครับสองห้องนะครับที่ทางคุณลูกค้าต่อเติมเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะต่อเติมบ้านกับเรานะครับ ก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาพูดถึงห้องครัวนะครับ ของคุณลูกค้าหลังนี้ก็จะต่อเติมห้องครัวกับเราเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพูดในคลิปหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ